โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในการ ต่อปั๊ม หม้อน้ำนะครับ อืม เดี๋ยวมาดูเลยว่าสายนี้ เข้าอะไรแล้วก็ออกตรงไหนมานะครับ อ่า สายแรก ตรงที่ผมจับนะครับ นี่ อ่า สายนี้จะเป็นสาย ปั๊มดูดนะครับ ดูด ดูดน้ำจาก หม้อน้ำเข้ามา แล้วก็ออกไปสายนี้ ไปเข้าที่ฝา ตัวนี้ อ่า แล้วก็ จะออกมาทางนี้ข้างบน แล้วก็ลงเสื้อ ลงเสื้อเข้า เข้ามาผ่านเสื้อปุ๊บ แล้วก็ออกนี่ปุ๊บ แล้วก็จะไปอยู่ที่ หม้อน้ำ อีกทีหนึ่ง นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็มันจะ ต่อไม่ยากครับ อันนี้ดูดเข้า อันนี้ปล่อยออก อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะจะโยงเลยข้างบนเนี่ย บางคนก็อาจจะโยงเอาฝาไว้ทางนี้ แล้วก็โยงใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมชอบอย่างนี้มากกว่าก็เลยเอามาเอามาไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็สายนะครับ สายปั๊มติ๊ก เอ้ย สายปั๊มติ๊ก ไม่ใช่ครับ สายปั๊มน้ำ สายปั๊มน้ำ
ติ๊กเลยนะถูกแล้ว
ก็ อ่า สีแดงนะครับ จะเป็น เข้าแบต อ่า อันนี้ก็จะเป็นสายกาว ก็ต่อลงสีสีเขียว นี่ครับ สายสีเขียว แต่ละ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สี แบตเนี่ย ผมไม่ได้ใช้สวิตช์ off run อะไรนะ ผมเอามาใช้กับสวิตช์กุญแจเลย ก็คือสวิตช์กุญแจข้างหน้าเนี่ยจะมี สายสีดำ หนึ่งเส้น นะ เนี่ยครับ สายสีเหลืองเนี่ย แต่ที่จริงมันจะมีบางรุ่นก็จะเป็นสีดำบางรุ่นก็จะเป็นสีเหลือง
เนี่ยสีน้ำแหละแต่เขามันต่อมา
อ่าแต่มันต่อมา บางรุ่นก็จะเป็นสีดำบางรุ่นอาจจะเป็นสีเหลือง อ่าครับ ก็ต่อมาก็คือว่าจะใช้สวิตช์ ปิดเปิด อีกทีหนึ่ง โอเคครับ ก็ ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครแบบ ไม่ไม่ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ ถามมาได้ครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ